กลัวมั้ย จันแจ่ม ตอบชัดก่อนเจอ นักชกแอลจีเรีย รอบรองโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ บี จันแจ่มสุวรรณเพ็งกำปั้นสาวไทยที่สร้างเซอร์ไพรส์คว่ำบูเซนาซูเมเนลี่คู่ชกจากตุรกีเบอร์หนึ่งของรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมในรอบก่อนรองเดินหน้าผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จพร้อมการันตีเหรียญทองแดงให้ทัพนักกีฬาไทย อย่างไรก็ตามในรอบต่อไปกำปั้นหญิงวัย ยี่สิบสี่ ปีจากหนองคายจะต้องเจอศึกหนักอย่างอิมานเคลิบนักชกสาวชาวแอลจีเรียที่ตกเป็นดราม่าอย่างต่อเนื่องเกี่ยวลักษณะที่คล้ายกับผู้ชายแถมผลการตรวจคุณสมบัติทางเพศก็เผยว่า ดี เอ็น เอ ของเธอมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย และฮอร์โมนเทสโทสเตอร์ที่สูง ซึ่งแม้จะเคยโดนสมาพันธ์มวยสากลนานาชาติ อีบอตัดสิทธิ์จากการแข่งขันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากไม่ผ่านการตรวจคุณสมบัติทางเพศแต่คณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ที่ทำหน้าที่จัดการแข่งขันมวยในครั้งนี้อนุญาตให้เธอสามารถกลับมาชกได้อีกครั้งเพราะโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาทุกเพศ เรื่องนี้จันแจ่มได้เผยก่อนไฟว่าดูข่าวมาเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนของเขาและก็รู้มาว่าเขาก็เคยแพ้มวยหญิงแต่ตอนนั้นมันก็นานมาแล้วไม่รู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นหรือฮอร์โมนผู้ชายเขาจะมากขึ้นกว่าเดิมก็ยังไม่แน่ใจแต่ถ้าเจอกันอีกก็ไม่กลัวเพราะก็มั่นใจเหมือนกันว่าเราก็พอตัวทำร่างกายมาดีเหมือนกันซ้อมมาเยอะเหมือนกันนึกไว้เสมอว่าจะแข็งจะทนก็คนเหมือนกันมีสองหมัดเหมือนกันมาถึงตรงนี้ก็อยากที่จะไปให้สุดที่เหรียญทองนักชกสาวไทยกล่าวอย่างมั่นใจสำหรับจันแจ่มสุวรรณเพ็งจะขึ้นสังเวียนพบกับอิมานเคลิบนักชกสาวชาวแอลจีเรียในรอบรองชนะเลิศคืนวันอังคารที่ หก สิงหาคมนี้เวลา ศูนย์สาม สามสิบสี่ น.ตามเวลาประเทศไทยอ่านข่าวโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มเติมสรุปเหรียญโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ เกาะติดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ โปรแกรมโอลิมปิก